ครับ สวัสดีครับ มาต่อกันที่ episode ที่ สิบเอ็ดจุดหก กันนะครับ Eternal คนต่อมานะครับผมลัคนาราศีพฤษภของเรานะครับลัคนาราศีพฤษภของเราก็เป็นคีโอพัตตาใช่ไหมครับ ผู้ที่แบบว่าอยู่เบื้องหลังทุกสิ่งทุกอย่างเนาะเพราะฉะนั้นถ้าเราเปรียบเทียบกับ Eternal ของเราคุณคิดว่าเขาคือใครครับอ่าเขาคือใครรู้ไหมเอ่ยเขาก็น่าจะเป็น Ikaris นั่นเองนะครับ ตัวละครลับของเราออกมาแล้ว Ikaris นะครับ ในเรื่องเอง Ikaris เนี่ยเขาเป็นคนที่มีพลังสายตาคล้ายๆกับไซคลอปของ X-Men เคยดู X-Men ไหมครับอ่า X-Men แล้วก็สายตาเขาก็จะยิงเลเซอร์ยิงนู่นยิงนี่ แล้วก็เป็นคนที่เก่งเก่งอีกคนนึงรองจากทีน่าเนาะทีน่านี่จะเป็นเหมือนกับอาเทนานะครับเป็น ลัคนาราศีเมษใช่ไหมครับที่แบบว่าดูแล้วแบบว่าโอ้โหเป็นราชินีนักบูส่วนที่เป็นราชานักบูเนี่ยก็จะเป็น Ikaris นะครับ Ikaris คนนี้นี่เองตาของเขาเนาะที่ใส่แว่นแบบนี้ไม่ใช่สายตาสั้นนะอืมนะไม่ใช่สายตาสั้นที่ปกปิดความหล่ออ่าประมาณนั้นนะครับเพราะนั้น Ikaris ของเรานะครับลัคนาราศี พฤษภนะครับก็เป็นอีกคนหนึ่งที่จะต้องในเรื่องเองเนี่ยจะบอกเลยนะอ่ะบอกนิดนึงก็ได้เล่านิดนึงก็ได้แหมว่าคนไม่ไปดูมานะครับเดี๋ยวจะ spoil หมดเลยเขาก็จะเป็นคนที่ดำเนินเรื่องทุกสิ่งทุกอย่างเนาะแล้วก็เป็นคนที่เป็นแฟนเก่ากับลัคนาราศีอะไรเอ่ยลัคนาราศีนี้อ่านะเขาเป็นลัคนาราศีนี้ใช่ไหมครับลัคนาราศีมังกรนะครับลัคนาราศีมังกรเนี่ยเซอร์ซีเนี่ยเขาก็คือบอกว่าโอ้ยโลกสวยงามมากนะครับส่วน Ikaris เนี่ยลัคนาราศีพฤษภเอ๊ะแต่พฤษภกับมังกรมันไม่ได้เป็นคู่กันเหมือนกับเอ่อกิลกาเมสกับทีน่านี่นาอ่าก็ต้องไปดูกันว่าทำไมเราถึงไม่ได้เป็น ตึกตึกต่อกันไม่ได้เป็นปัตตนิต่อกันเออนะคุณต้องไปดูในเรื่องเอาเองนะครับผม Ikaris นะครับลัคนาราศีพฤษภมีพลังสายตานะครับที่แบบว่ายิงแสงเลเซอร์แล้วก็เป็นคนที่แบบว่าเหาะเหินเดินอากาศได้นะครับพลังของ Eternal คนนี้นะครับเราก็มาดูกันครับว่าเขาจะควบคุมเกมเกมนี้ได้หรือไม่นะครับในเดือนนี้นะครับผมลัคนาราศีพฤษภเองเนี่ยดาวอาทิตย์ย้ายเข้าสู่ในเรือนของปัตตนิตั้งแต่ สิบเจ็ดพฤศจิกายนจนถึงประมาณ สิบหกธันวานะครับย้ายมาอยู่คู่กับดาวพุธด้วยอย่างที่บอกครับดาวอาทิตย์คือเรื่องของการงานความมีเกียรติความรับผิดชอบถูกไหมครับจากที่เขาเคยอยู่ในเรือนอริแล้วเขาเป็นอาทิตย์นิดโอเบียดเบียนนู่นนี่นั่นมีอุปสรรคในเรื่องของการงานจะทำนู่นทำนี่ต่างๆนานาทำไม่ได้เลยตอนนี้ Ikaris สามารถที่จะทำได้แล้วเพราะว่าดาวอาทิตย์ย้ายเข้ามาอยู่ในตำแหน่งของปัตตนิคู่ครองและหุ้นส่วนนะครับแล้วเขาเองมีหนึ่งแปดด้วยก็กลายเป็นเรื่องของการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการงานเกิดขึ้นได้ไหมได้นะครับเป็นเรื่องของหนึ่งสี่คือเรื่องของการทำสัญญาข้อตกลงกับปัตตนิกับคู่ครองและหุ้นส่วนได้ไหมได้นะครับมีเกณฑ์ที่จะเจอเนื้อคู่ได้ไหมแปดกับเจ็ดนะครับมังกรก็คือมีเจ็ดทับ แปด ก็คือพฤษภมี แปด ทับแต่เป็น แปด นิดเนาะใครควรจะมีคู่ครองมากกว่ากันเออเนาะจอห์นสโนว์เอ๊ะจอห์นสโนว์นี่เขาใช่ป่ะใช่ไหมเออนะครับจาก Game of Thrones ใช่ป่ะเขามาเป็นแฟนของคนนี้อ่าเนาะเห็นไหมอุ้ยเกือบจบเรื่องแล้วล่ะเนาะต้องไปดูต้องไปดูนะประมาณนี้นะครับแล้วเขาแล้วเขาเขาเคยเป็นแฟนกันแหละประมาณนี้สองคนนะเซอร์ซีกับ Ikaris นะครับแล้วทำไมเขาแยกกันอยู่เนาะเออประมาณนั้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ยังรักกันหรือเปล่านะอ่าประมาณนั้นนะไปดูกันนะครับผมแล้วก็เสร็จแล้วเนี่ยเออเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าราหูเป็นนิดไงอ่านะส่วนคนนี้เสาเป็นเกษตรบดีนะครับผมแล้วก็ทีนี้หนึ่งกับสี่เนี่ยมันแปลว่าเรื่องของการทำสัญญาข้อตกลงเพราะฉะนั้นถ้าเรื่องถึงเรื่องของการงานเองเนี่ยคนลัคนาราศีพฤษภเองเนี่ยการงานดีการเจรจาการค้าขายดีมีการทำสัญญาข้อตกลงอาจจะมีเรื่องของการเปลี่ยนแปลงเรื่องของการงานเกิดขึ้นได้ไหมได้เพราะว่าอะไรครับเพราะพฤหัสอยู่ในเรือนของกัมมะนะครับเป็นผู้ใหญ่คอยสนับสนุนในเรื่องของการงานของคุณตั้งแต่แปดพฤศจิกายนจนถึงประมาณ แปดเมษาไปเลยนะครับแต่ในช่วงนี้ดาวพฤหัสเองอาจจะมาเป็นอริอยู่เนาะอาจจะแบบโอ้คุณข้องหมองใจอาจจะแบบว่าผู้ใหญ่เอางานมาให้ทำแต่ฉันยังรู้สึกแบบไม่อยากได้ทำงานพวกนี้เลยอะไรประมาณนี้นะครับแต่เดี๋ยวรอในช่วงที่สองที่ดาวพฤหัสย้ายเข้ามาเข้าทับปัตตนิในนวางก็น่าจะดีขึ้นนะครับก็จะกลายเป็นหนึ่งห้าเจ็ดโดยประมาณด้วยซ้ำไปประมาณนี้นะครับก็จะเห็นว่าคนลัคนาราศีพฤษภเองมีแปดทับลัคนานั่นคือมัวเมาลุ่มหลงอย่าเชื่อคนง่ายคดีความเกี่ยวบ้านและที่ดินคนใกล้ตัวเห็นแก่ตัวตรงนี้ต้องระวังเอาไว้นะครับมีเก้าอยู่ในเรือนของกดุมภะปุ๊บปั๊บทันทีทันใดอาจจะมีเรื่องของเกณฑ์การได้เงินเนาะเรื่องของอะไรที่แบบด่วนๆปัจจุบันทันด่วนเกิดขึ้นมาได้เช่นเดียวกันแต่ทีนี้มันโยกเข้าไปหาใครครับมันเล็งเข้าไปหามันโยกเข้าไปหามฤตยูที่อยู่ในเรือนของวินาศและเล็งเข้าไปหาดาวศุกร์ที่อยู่ในเรือนของมรณะเรื่องของการเงินมันมีเกณฑ์ที่คนลัคนาราศีพฤษภจะมีงานมีการเสียเงินเกิดขึ้นได้ในช่วงนี้เสียเงินแบบปุ๊บปั๊บทันทีทันใดเกิดขึ้นนะครับเราไปลงทุนหรือเปล่าไม่รู้นะประมาณนั้นในเรื่องของความรักล่ะก็มีเกณฑ์ที่จะสูญเสียในเรื่องของความรักเกิดขึ้นได้เพราะว่าศุกร์นี้เป็นศุกร์มหาจักรอยู่ในเรือนของมรณะนะครับผมเพราะนั้นช่วงนี้เรื่องของการงานดีเนอะ lucky in game แต่ไม่ lucky in love เท่านั้นเองนะครับเพราะนั้นก็เหมือนกับ Ikaris นั่นแหละโอ้โหที่นี่เราแบบว่าตัวละครเราเป๊ะๆนะครับทุก character ทุกเรื่องราวประมาณนี้นะเสาอยู่ในเรื่องของสุภาคิดมากคิดเยอะหวาดระแวงอ่าไปดูซิว่าในหนังเขาหวาดระแวงหรือเปล่านะประมาณนั้นแต่โดยรวมแล้วเนี่ยถือว่า ดีเรื่องของการงานเรื่องของการทำสัญญาเรื่องของข้อตกลงมีเกณฑ์ที่จะเปลี่ยนแปลงงานมีผู้ใหญ่คอยสนับสนุนนะแล้วก็เรื่องของการวางตัวนะหวาดระแวงมากจนเกินไปเกิดอะไรขึ้นอ่าหรือว่าเสาอยู่ในเรือนของสุภะทำงานหนักทำงานเยอะแล้วมามีนวางอยู่ในเรือนของลาภะก็ถือว่าน่าจะดี นะครับน่าจะดีถ้าเราตีความเรื่องของเสาเป็นเรื่องของความเหนื่อยความอดทนอดทนมากๆสู้งานเยอะๆนะมันก็จะสู้มือนิดนึงนะมันก็ได้เป็นเสาลาภะนั่นเองมีเกณฑ์ที่จะมีเงินเข้ามาแล้วก็มีเกณฑ์ที่จะเสียเงินออกไปด้วยเป็นส่วนใหญ่เช่นเดียวกันนะครับส่วนอริเป็นอังคารเนาะอังคารมาจากไหนอังคารมาจากวินาศอังคารมาจากปัตตนิอาจจะมาเรื่องของนี่แหละคนรอบข้างของคุณนั่นแหละมาวุ่นวายบางทีก็ไม่กล้าไม่ขยันถูกเบียดเบียนได้เช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นช่วงนี้คนลัคนาราศีพฤษภจะเป็นแบบนี้ไปต่อกันในช่วงที่สองกันนะครับลัคนาราศีพฤษภวันที่สามธันวาจนถึงประมาณสี่ธันวาดาวศุกร์จะย้ายประมาณสามธันวาจนถึงประมาณสิบเก้ามกราเป็นดาวศุกร์มนย้ายเข้าสู่เรือนไหนครับเรือนสุภาพความสุขความเจริญความคิดนะครับสุขเป็นเรื่องของการงานการเงินและความรักเนาะการเงินและความรักอยู่ในเรือนของสุภะความสุขความเจริญถามว่าย้ายจากมรณะเข้าอยู่สุภะดีขึ้นไหมดีขึ้น ดีขึ้นถ้าเราตีความหมายของดาวศุกร์ดวงเดียวจากศุกร์มรณะคุณไม่มีอำนาจใช่ไหมเพราะเป็นศุกร์มหาจักรตกอยู่ในเรือนมรณะ ย้ายเข้าไปอยู่ในสุขสุภะความสุขความเจริญความรักการเงินมันต้องดีขึ้นถูกไหมครับมันต้องดีขึ้นแน่นอนแต่ทีนี้มันไปเจอใครครับมันไปเจอดาวเสาร์คู่ศัตรูเพราะนั้นมันมีเงินเข้ามามีความรักเข้ามามันก็มีเกณฑ์ที่จะออกไปด้วยเช่นเดียวกันแล้วมันก็อาจจะมาแบบก๊กโจรได้ด้วยเช่นเดียวกันเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเป็นสาม หก เจ็ด แปดนะครับเป็นก๊กโจรมาเร็วเคมเร็วอันนี้ชัวร์นะครับแล้วเป็นแปดนิดด้วยไงบางทีช่วงนี้มีคนเข้ามาติดต่อคนลัคนาราศีพฤษภเยอะแยะมากมายแต่มันจะใช่ไหมอ่าคุณก็ต้องเลือกเองนะไม่มีใครเลือกได้เหมือนใจคุณประมาณนี้นะครับดาวศุกร์ย้ายเข้ามาอยู่ในเรือนของสุภะแปลว่าความสุขความเจริญความคิดการวางแผนนะอยู่ในเรือนนี้ยาวนานเพราะว่ามันมนถือว่าดีแต่ให้ระวังในเรื่องของความบาดหมางเรื่องของมาแล้วก็ออกไปประมาณนี้นะครับก็เหมือนกับ ได้แล้วก็ไปประมาณนั้นนะนะไปต่อที่ในเฟสสามกันดาวอังคารย้ายประมาณสักเจ็ดโมงนะครับเจ็ดโมงยี่สิบเจ็ดแล้วก็ดาวพุธย้ายประมาณหกโมงเย็นหกโมงยี่สิบนะครับดาวอังคารย้ายเข้าอยู่ในเรือนของเกษตรบดีเนาะเป็นปัตตานีก็แปลว่าความกล้าความขยันจากที่เรากล้าหรือเราไม่กล้าหรือเราไม่ขยันหรือเราขยันแต่มันเป็นอังคารประเนาะย้ายมาเป็นอังคารปัตตานีอันนี้แหละกล้าและขยันมากแล้วมันเป็นสาม หก เจ็ด แปดรวดเร็วทันใจแต่อาจจะมีเรื่องของความขัดแย้งเกิดขึ้นได้เพราะหนึ่ง สามเป็นคู่ศัตรูเหมือนกันนะครับเพราะนั้นตรงนี้ก็รู้ความหมายของดวงดาวแล้วก็เอาไปเลือกใช้นะว่าจะใช้ดาวอาทิตย์ในเรื่องของการงานตั้งรับในเรื่องของข้าราชการหรือจะใช้ดาวอังคารที่เป็นเกษตรบดีตั้งรับในเรื่องของพวกที่เป็นอาชีพอิสระอะไรประมาณนี้นะครับได้หมดนะประมาณนี้แล้วก็ไปต่อที่ดาวพุธครับดาวพุธเนี่ยจากที่เขาอยู่ในเรื่องของปัตตนิคู่ครองและหุ้นส่วนเรื่องของการเจรจาทำสัญญาข้อตกลงสี่ย้ายไปมรณะละแล้วเป็นประด้วยแล้วก็เสริฐด้วยรวดเร็วแล้วก็ต้องระวังในเรื่องของคำพูดนะครับอาจจะไม่พูดอะไรเยอะแยะมากมายเพราะพูดไปสองไพเบี้ยนิ่งเสียบกำลังทองนะดาวพุธเองก็เกี่ยวกับเรื่องของการเจรจาการค้าขายแรกๆอาจจะดีขึ้นนะแล้วต่อไปก็อาจจะลดน้อยถอยลงไปประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นการเจรจาการค้าขายคนที่เป็นพ่อค้าแม่ค้าอาจจะซื้อขาย อะไรได้ไม่คล่องมากมายในช่วงนี้นะเพราะว่าดาวพุธตกอยู่ในเรือนของมรณะแล้วดาวพุธเองก็เกี่ยวกับเรื่องของช่องท้องเกี่ยวเรื่องของอาหารการกินเกี่ยวกับเรื่องของน้ำก็ต้องระวังนะครับต้องระวังเอาไว้ตรงนี้นะครับเพราะนั้นจะเห็นว่าดวงดาวของคนลัคนาราศีพฤษภเองเนี่ยถ้ามองตามเกณฑ์แล้วเนี่ยเราจะเห็นว่าดาวอาทิตย์ย้ายเข้ามาดีเรื่องของการงานมีเรื่องของการทำสัญญามีเรื่องของการเปลี่ยนแปลงของเรื่องการงานเกิดขึ้นมีผู้ใหญ่คอยสนับสนุนอาจจะแบบว่าดูแบบว่าหวาดระแวงนิดหน่อยนะครับเสร็จแล้วพอในช่วงที่สองปุ๊บเนี่ยดาวศุกร์ย้ายละถือว่าเรื่องของการเงินดีขึ้นความรักดีขึ้นแต่ก็ระวังในเรื่องของความขัดแย้งแล้วก็มาในช่วงที่สามนั้นก็คือในเรื่องของความกล้าความขยันเนาะมีงานเข้ามาให้เรารับผิดชอบมากมายเกิดขึ้นมาแต่ต้องระวังในเรื่องของคำพูดเพราะว่าสี่มาตกอยู่ในเรือนมรณะระวังโรคภัยไข้เจ็บนะเกี่ยวกับเรื่องของน้ำเกี่ยวกับเรื่องของอาหารนั่นเองนะครับง่ายๆนะครับดาวดวงนี้ไม่มีอะไรยากเรามาดูเรื่องของไพ่กันของลัคนาราศีพฤษภครับไพ่ที่ได้แล้วเรื่องของการงานจะเป็นไงบ้างครับการงานเขาบอกนี่เลยครับว่าเป็นมหาดเล็กเหรียญนะครับมหาดเล็กเหรียญก็อาจจะแบบว่ามีเรื่องของการเรียนรู้สิ่งต่างๆมากมายขึ้นเนาะเหรียญก็คือเรื่องของดินถูกไหมครับเหรียญเหรียญเป็นเรื่องของดินใช่ไหมดินก็คือเรื่องของการปรับตัวได้ไหมเป็นเรื่องของอะไรที่เป็นพื้นฐานชีวิตได้ไหมได้นะครับผมเพราะนั้นมหาดเล็กเหรียญอาจจะเป็นแบบว่าเด็กหนุ่มไฟแรงเนาะมีเรื่องข่าวดีในเรื่องของการเงินและการเดินทางเกิดขึ้นได้นะครับเพราะฉะนั้นก็เหมือนกับแอเลี่ยนเนี่ยที่เอากระโหลกมายังบนโลกอะไรประมาณนี้นะครับเรื่องของการเงินครับการเงินบอกว่าเป็นหนึ่งคทาหนึ่งคทาก็คือการเงินคุณมีเงินเข้ามาแน่นอนอ่าเพราะหนึ่งคทาถือว่าเป็นอะไรของการเริ่มต้นประมาณนี้นะแล้วก็ไปต่อที่ในเรื่องของความรักครับความรักของคุณเป็น The Empress อ่านั่นก็คือดาวศุกร์ที่ย้ายเข้ามาในเรือนของสุภะมีหนึ่งมีสามเข้ามาที่เรือนของปัตตนินั่นเองนะครับเพราะนั้นเลือกให้ถูกคนก็แล้วกันนะประมาณนี้ส่วนในเรื่องของสุขภาพครับสุขภาพเป็นอะไรครับสุขภาพนั้นเป็นเอ่อห้าถ้วยห้าถ้วยเขาบอกว่า เออมันอาจจะสูญเสียบางสิ่งบางอย่างไปแต่มันก็ยังเหลือสิ่งดีๆบ้างนะครับเพราะนั้นบางทีสิ่งที่มันแล้วไปแล้วอ่ะเนาะเราก็ต้องสร้างขึ้นมาใหม่บางทีเป็นมีปัญหาสุขภาพเราก็เริ่มต้นที่จะฟื้นฟูสุขภาพของตัวเองประมาณนี้นะครับห้าถ้วยเนาะมีกำลังใจในการต่อสู้กับชีวิตไปนะครับแล้วก็สิ่งที่คุณคาดหวังครับสิ่งที่คุณคาดหวังได้อะไรเอ่ยนะอธิษฐานหนึ่ง สอง สามได้อันนี้ครับนั่นคือสองคทาครับสิ่งที่คุณคาดหวังคุณจะได้เจอเจอมนุษย์ต่างดาวจากดาวนาแม็กนั่นเองนะครับคุณจะได้ในเรื่องของการงานการหุ้นส่วนนะครับเป็นเรื่องของหุ้นส่วนกันนะมีงานเข้ามาแน่นอนครับคนลัคนาราศีพฤษภ Ikaris ครับสวัสดีครับ